ลำโพงตัวนี้สามารถปรับตั้งองศาขึ้นมาได้ 3 ระดับนะครับ 30 องศา 37.5 องศา 45 องศา ซื้อลำโพงใบหนึ่งก็ต้องใช้ให้คุ้มใช่ไหมใช้ให้ได้หลากหลาย ลำโพงใบนี้เนี่ยนอกจากจะเป็น stage monitor แล้วเราสามารถติดตั้งแบบแขวนได้ เขามีเบ้าเสาเสียบให้ในตัวด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่จะต้องใช้งานเป็นลำโพง PA จริงๆนะครับ ตัวนี้ก็สามารถตอบโจทย์ได้ในระดับหนึ่ง สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวลำโพงสำหรับงานเวที stage monitor นะครับจากแบรนด์ VL Audio ชื่อรุ่นว่า VD-12M แล้วก็ VD-15M นะครับจะเหมาะกับใครบ้างวันนี้เราไปดูกันครับมาที่หัวข้อแรกกันดีกว่าครับเรื่องของความแตกต่างจากลำโพงทั่วไปมันแตกต่างยังไงนะครับลำโพงตัวนี้เป็นลำโพง stage monitor โดยเฉพาะนะครับเวลาที่ลำโพงทั่วไปวางเป็นมอนิเตอร์บนเวทีมันจะต้องเป็นท่านอนนะครับทำให้เสียงแหลมกับเสียงกลางเนี่ยเป็นแนว horizontal เนาะมันจะเป็นแนวซ้ายขวา สังเกตว่าเวลาที่นักร้องนักดนตรีเดินไปทางซ้ายทีทางขวาทีเนี่ยระยะห่างระหว่างดอกเสียงกลางกับดอกเสียงแหลมมาถึงหูของคนฟังเนี่ยมันจะไม่เท่าเดิมและมันก็จะเกิดการ fade ขึ้นเสียงตรงรอยต่อมันก็จะไม่ค่อยเนียนครับแต่ลำโพงที่เป็น stage monitor นะครับเขาจะมีการเรียงดอกแบบแนวตั้งนะเสียงแหลมอยู่ข้างบนนะครับเสียงกลางอยู่ข้างล่างเวลาที่เราเดินซ้ายหรือว่าเดินขวาระยะระหว่างดอกวูฟเฟอร์กับดอก tweeter เนี่ยมันก็จะไม่แตกต่างกันมากนักนะครับผมทำให้โทนโดยรวมเนี่ยเนียนกว่าในทุกพื้นที่ของบนเวทีนะครับอีกอย่างหนึ่งที่เป็นข้อดีของ stage monitor ก็คือเรื่องขององศาลำโพงนะครับองศาของลำโพงปกติเวลาที่เราวาง stage monitor มันก็จะวางได้แบบเดียวใช่ไหมแต่บางทีเราไปเจอสถานการณ์ที่เวทีมีความตื้นมากนะครับเวลาที่เราวางลำโพงมอนิเตอร์แบบวางนอนปุ๊บเวลาคนเข้าไปอยู่ใกล้ๆลำโพงมันก็จะไม่ได้ยินเสียงลำโพงแหละเพราะว่ามันก้มมากเกินไปมันไม่ได้แหงนแต่ลำโพงตัวนี้เนี่ยเวลาที่เรายืนอยู่หน้าเวทีเนี่ยลำโพงมันจะแหงนพอดีมากๆและเวลาที่เวทีมีความลึกที่มากแน่นอนผู้ฟังก็จะอยู่ไกลขึ้นนะครับลำโพงตัวนี้สามารถปรับตั้งองศาขึ้นมาได้ 3 ระดับนะครับก็คือระดับนี้ระดับปกติเนี่ย30 องศา ระดับที่ยกขึ้นมาอีกนิดนึง 37.5 องศาสำหรับเวทีที่ลึกกลางๆนะครับแล้วก็สำหรับเวทีที่ลึกมาก 45 องศานะครับเราก็สามารถปรับได้ 3 แบบเลยไม่ว่าจะเป็นเวทีที่เป็นขนาดไหนลำโพงตัวนี้ก็เอาอยู่แน่นอนแล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับเป็นเรื่องของรสนิยมและความสวยงามแล้วกันบางคนอาจจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของความสวยงามและความชอบของแต่ละคนแต่ถ้าเกิดมองรวมๆแล้วเนี่ยถ่ายขึ้นมาบนเวทีลำโพงแบบนี้จะมีความกลมกลืนและก็เรียบเนียนไปกับเวทีมากกว่าลำโพงที่เป็นแบบ point source ทั่วไปที่นำมาวางตะแคงกันอะไรประมาณนี้นะครับตัวนี้ก็จะได้เปรียบเรื่องความสวยงามไปและอีกคำถามหนึ่งที่มักจะถูกถามกันมามากสำหรับลำโพงประเภทนี้นะครับก็คือ นอกจากใช้งานเป็นมอนิเตอร์บนเวทีแล้วเนี่ยเราสามารถเอาไปใช้งานแบบอื่นได้ไหมพี่ ซื้อลำโพงใบหนึ่งก็ต้องใช้ให้คุ้มใช่ไหมใช้ให้ได้หลากหลายลำโพงใบนี้เนี่ยนอกจากจะเป็น stage monitor แล้วเรายังสามารถเอาลำโพงไปแขวนในงานติดตั้ง เราสามารถติดตั้งแบบแขวนได้ และอย่างหนึ่งคือเขามีเบ้าเสาเสียบให้ในตัวด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่จะต้องใช้งานเป็นลำโพง PA จริงๆนะครับตัวนี้ก็สามารถตอบโจทย์ได้ในระดับหนึ่งมาดูเรื่องสเปคกันบ้างดีกว่านะครับสำหรับลำโพงตัวนี้นะครับชื่อรุ่นก็คือ VD12M กับ VD15M แน่นอนแหละว่ามันเป็นดอก 12 นิ้วกับ 15 นิ้วนะครับ Voice Coil ของดอก Woofer เนี่ยก็จะเป็นขนาด 3 นิ้วนะครับดอก tweeter ที่เป็น Compression Driver เนี่ยจะมี Voice ที่ใหญ่มากนะครับใหญ่ถึง 1.7 นิ้วก็คือใหญ่แบบเบอร์ต้นๆของลำโพง Point Source หรือว่าลำโพงที่เป็นแบบดอกเดียวแบบนี้แล้วล่ะรองรับกำลังขับนะครับสำหรับ 12 นิ้วเนี่ยจะอยู่ที่ 350 วัตต์สำหรับ 15 นิ้วเนี่ยจะอยู่ที่ 450 วัตต์ในส่วนของการตอบสนองความถี่ของตู้ลำโพงนะครับอันนี้สเปคคร่าวๆนะครับเขาบอกมาที่ประมาณ 48 เฮิรตซ์จนถึงประมาณ 18 กิโลเฮิรตซ์นะครับประมาณนี้แต่เราได้เอาตู้ลำโพงใบนี้นะครับไปวัด สมาร์ท เดี๋ยวเรามาดูกราฟกันเลยครับเริ่มจากตัว 12 นิ้วก่อนนะครับ 12 นิ้วเนี่ยก็จะมีความแฟลตความราบเรียบประมาณหนึ่งเลยนะครับผมก็ตอบสนองความถี่ได้ดีตั้งแต่ย่านต่ำไปจนถึงย่านสูงนะครับผมแล้วก็ coherence เนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากแล้วก็สำหรับตัว 15 นิ้วนะครับตัว 15 นิ้วเนี่ยก็จะทำความถี่ต่ำได้ดีกว่าแน่นอนแหละที่ดอกมันใหญ่กว่าก็จะทำความถี่ต่ำได้ดีกว่านะครับแล้วก็โทนเนี่ยก็จะมีความราบเรียบไม่แพ้กันเลยนะครับสำหรับ 12 นิ้วแล้วก็ 15 นิ้วตัวนี้นะครับบอกเลยว่าแทบแบบไม่แตกต่างเลยนะครับในเรื่องของทั้งความถี่แล้วก็ในเรื่องของเฟสการตอบสนองด้วยนะครับเพราะฉะนั้นลำโพงตัวนี้เขาก็เลยเคลมมาเลยว่าออกแบบมาให้ใช้งานสำหรับ VIDA Series 2 ใช้ด้วยกันได้เลยครับดูเรื่องคุณสมบัติทางเทคนิคไปแล้วนะครับเรามาฟังเสียงกันบ้างครับเดี๋ยวผมจะตัดคลิปไปในช่วงที่มีการทดสอบเสียงไปฟังกันเลย
เดือนยังอยู่คู่ฟ้า อีกนาน แต่ความรักนั้น นับวันยิ่งน่าเป็นห่วง ลมจ้า บอกคนหลอกลวง
กระท่อมของพี่เดี๋ยวนี้ไม่มีเจ้าแล้ว รักบอยบินดูสิ้นแวว รักลาจากแล้วไม่มา
เสียงโดยรวมนะครับของตู้ลำโพงตัวนี้เนี่ยก็จะออกแนวกลางๆแฟลตๆนะครับไม่ได้มีอะไรเด่นมากนักหรือว่าด้อยไปนักนะครับแต่ความชัดเนี่ยบอกเลยว่าอันดับหนึ่งครับด้วยลักษณะของตู้ที่มีองศาที่ดีมากๆเหมาะกับแบบงานเป็น stage monitor โดยเฉพาะเลยนะครับผมเวลาที่นักร้องนักดนตรีไปยืนที่เวทียืนที่หน้าตู้เนี่ยก็จะได้ยินเสียงของตู้ใบนี้ส่งมาที่หูเต็มๆนะครับชัดๆเลยนะครับเรื่องที่สำคัญนะครับก็คือเรื่องราคานะครับตัว 12 นิ้ว VD12M เนี่ยจะอยู่ที่ 11,500 บาทนะครับ แล้วก็ตัว 15 นิ้ว VD15M นะครับจะอยู่ที่ราคา 13,400 บาทนะครับผม โดยสรุปแล้วนะครับลำโพงซีรีส์นี้นะครับจากทาง VL Audio ก็จะเป็นลำโพงที่ออกแบบมาสำหรับงาน Stage Monitor เป็นหลักนะครับผมหลายคนอาจจะไม่ค่อยได้เคยเห็นหน้ามากสักเท่าไหร่นะครับแต่บอกเลยว่าตัวนี้เด็ดมากจริงๆสำหรับคนที่รักใน VL แล้วก็มีเครื่องเสียง VL อยู่แล้วนะครับอยากจะจัดให้ครบเซตก็จัดเป็นตัวนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ AT ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและตั้งค่าเห็นโพสต์ก่อน จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ ย้อนชมคลิปเก่าได้ที่ YouTube Channel AT อย่าดูเพลินกด Subscribe กันด้วยจ้า อีกหนึ่งช่องทางรับข้อมูลข่าวสารวงการเสียงได้ที่เว็บไซต์ AT และสมัครสมาชิกวันนี้ รับส่วนลดสินค้าทันที